แกงไข่ซีฟู้ด สวัสดีครับ แดน แซ่บ อยู่เราจะมาแกงไข่กันนะครับ ช่วงนี้อันนี้ผักมาจากวัด น้ำปลาจากวัดซอสจากวัดนะครับ อันนี้ อะไรนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดจากวัดนะครับพริกจากวัดกระเทียมของเรา ไข่ก็ของเรานะครับนี่เครื่องปรุง นะครับ อันนี้ก็ หอมก็มาจากวัดนะครับมา เริ่มกันเลยนะครับตำพริกก่อน น้ำเดือดไฟน้ำเดือดไฟนะครับ โขลกพอละเอียด เสร็จแล้ว พริกละเอียดแล้วนะครับ จุ่มเข้าไปเลยครับล้างครก ล้างสาก แล้วคดพริกใส่ครับคดพริกใส่ ตักน้ำนี่ใส่ครับ นี่ คนโบราณบอกล้างสากครับล้างสากในนี้เลย นี่โคลีโคลีโคลี เทลงไป มันยังไม่ร่อนใช่ไหมครับยังไม่ร่อนแล้วก็ใส่อีก นี่ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสปรุงรส ลงไป ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึง อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดที่เหลือจากวัดนะครับเราก็เอามา เทลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็ได้ผักที่มาจากวัดนะครับนี่ กระหล่ำปี ซอยลงไปเลยครับ เสร็จแล้ว ก็ใส่ลงไป วัตถุดิบเราจากวัดนะครับ เพราะเรามีสปอนเซอร์วัด วัดเป็นสปอนเซอร์เพราะเราอาศัยวัดกินนั่นไงเพิ่นว่าแล้วสโลแกนแดน แซ่บ อยู่สปอนเซอร์เข้าได้นะครับสปอนเซอร์อย่างอื่นที่ไม่เป็นวัดนะครับ นี่ ชับ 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 นี่ นี่ คนสักหน่อยครับ ไม่ใส่น้ำเยอะ ช้อนอยู่ไหนอะ ช้อนก็อยู่ไหน นี่ ก็ชิมก่อน ออกรสเปรี้ยวเลยครับท่านผู้ชมเติมน้ำสักหน่อย เพิ่มน้ำปลานิด ใส่ซอสอีกหน่อย ปิดฝาให้เดือด ซอยหอมไว้ท่า ผักอีเลิศรสเด็ด ครับ เราจะใส่ผักอีเลิศด้วยนะครับปกติผักอีเลิศก็จะกินกับลาบนะครับ ผักอีเลิศก็จะกินกับลาบ แต่เราจะเอามามิกซ์ใส่ กับแกงไข่ เจมแดนส์ ซอย ใส่โคไว้ก่อน โอ้ย อนามัยไม่ต้องพูดถึงครับ กินกับก้อยหอยยิ่งอร่อยใหญ่เลยครับ จะบอกให้ ผักที่เหลือเราก็ใส่ ผักที่ตก เราก็เอามาล้างใหม่ กับช้อนล้างนะครับล้าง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  เสียดายเสียดาย นี่เลย ตีไข่ครับ ตีไข่แล้วครับ นี่ กิมมิ เปิดฝา ใส่ผักอีเลิศลงไป นี่ ตีไข่ไว้รอ คนผักให้เข้ากัน ผักอีเลิศเราจะไม่ให้สุกเยอะนะครับ เสร็จแล้วเราตีไข่ลงไป เอาไข่ลงไปครับ นี่ ว้าว สุด ไว้สักครู่หนึ่งให้ไข่มันสุกครับ รอสักพักเก็บขยะก่อน นี่ ถ้าเราไปไหนวะ มา กะว่าไข่สุกแล้วใช่ไหม เปิด คนนิดหน่อย นี่ ชิม ว้าว อูมามิ ใส่หอม ใส่หัวหอมซอย ถ้ามีหัวหอมต้มก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ไม่มี ปิดฝาไว้เพื่อให้หัวหอมมันอุ่นๆ เพราะมันเฉาๆ ปิดไฟครับ เป็นอันว่าสำเร็จครับ ซึก อูมามิ
แดน แซ่บ ยุ